เมื่อเขาคิดว่าความรักคือความไว้ใจ แต่เธอเชื่อว่าความรักคือความซื่อสัตย์ จะเป็นยังไงถ้าเธอมองเห็นอนาคตอีกหนึ่งปีข้างหน้า และพบว่าความรักไม่เป็นอย่างที่เธอคิด ผลงานสุดประทับใจจากร่มแก้ว ผลิตโดย The Family สนับสนุนโดย สสส สามร้อยหกสิบห้า วันแห่งรัก
ฝนทำท่าจะตกแล้ว ช่วงเวลาเลิกงานแบบนี้รถต้องติดหนักแน่ๆ รีบเดินไปให้ถึงป้ายรถเมล์เร็วๆดีกว่า จะได้รีบกลับบ้าน เฮ้ย รถใครเนี่ย ทำไมอยู่ๆถึงพรวดพลาดเข้ามาจอดเทียบข้างฟุตบาทตรงนี้
คุณนิดใช่ไหม
คุณรัน
ขึ้นมาบนรถสิ ฉันมีเรื่องต้องคุยกับเธอ
คะ
ขึ้นรถ เร็วเข้ามีรถตามหลังมาไม่เห็นเหรอ
ก็ได้ค่ะก็ได้ คุณรันมีอะไรจะคุยกับนิดเหรอคะ
เธอเองใช่ไหม ผู้หวังดีที่คอยส่งข้อความมาถึงฉัน
คุณรันทราบได้ยังไงคะ
เธอคอยส่งข้อความมายุยงให้ฉันตามไปอาละวาดรัชชาและต้องการให้ฉันหลงประเด็นมัวไปสงสัยผิดคน เธอจะได้อยู่ใกล้พี่ตู่ได้สะดวก และระหว่างที่ฉันตีกับรัชชาเธอก็จะได้กลายเป็นนางเอกผู้แสนดีในสายตาของพี่ตู่ ที่ฉันพูดมาทั้งหมดถูกต้องไหม เธอนี่มันฉลาดจริงๆว่ายังไงล่ะนั่งเงียบอยู่ได้ไม่คิดจะแก้ตัวอะไรหน่อยหรอ
นิดไม่ได้ต้องการทำร้ายคุณ แต่ที่นิดทำไปก็เพราะนิดไม่ชอบคุณราชา ไม่ชอบที่เขามาหาพี่ตุลา หรือเอาเรื่องคดีมาอ้าง แล้วก็นัดพี่ตุลาออกไปพบข้างนอกบ่อยๆ
เธอหึงเหรอ เธอคงลืมไปแล้วมั้งว่านั่นมันหน้าที่ของฉันเธอไม่เกี่ยวแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ ต่อไปนี้ไม่ต้องส่งข้อความบ้าบออะไรมาหาฉันอีกละ และฉันขอเตือนให้เธออยู่ห่างๆจากพี่ตู่เอาไว้ เพราะฉันหึง หึงอย่างที่ฉันมีสิทธิ์จะหึงอะ
คุณเห็นแก่ตัว
ว่าไงนะ พูดใหม่อีกทีสิ
คุณกับพี่ตุลาแยกกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ ถ้าคุณไม่ได้รักพี่ตุลาแล้ว คุณจะห่วงเขาเอาไว้เพื่ออะไร หลีกทางให้เขาได้เจอคนที่รักเขาได้มากกว่าคุณ นะคะคุณรัน นิดสัญญาว่าจะดูแลเขาให้ดีที่สุด ให้โอกาสนิดเถอะนะคะ นะ นิดไหว้ละค่ะ
นี่ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยเธอนี่มันบ้าที่สุดบ้าไปแล้ว มาขอสามีจากภรรยาเขาเนี่ยนะ ฟังนะ ชาตินี้ฉันไม่เคยคิดจะเลิกกับพี่ตู่ และต่อให้คอจนแก่ตายฉันก็ไม่ปล่อยเขาให้เธอ ฉันขอออกคำสั่ง นับจากวันนี้ไป เธออย่ามายุ่งกับพี่ตู่อีก พรุ่งนี้ไปลาออกแล้วก็หางานใหม่ทำซะ ไม่งั้นฉันจะทำหนังสือสนเท่ว่อนไปให้ทั่วสำนักงานเลยว่าเธอกำลังคิดอะไรกับผู้ชายที่มีภรรยาแล้ว
ไม่นะคะ อย่าทำอย่างนั้น
เธอห้ามฉันไม่ได้หรอก
ขอร้องนะคะคุณลัน นิดสัญญาว่าจะอยู่ห่างๆจากพี่ตุลา นิดจะไม่ให้พี่ตุลารู้สักนิดว่านิดรู้สึกยังไงกับเขา นิดยอมทุกอย่าง ขอแค่อย่าให้ถึงกับต้องออกจากงานเลยนะคะ นิดขอร้อง
ลงจากรถไปซะ
แต่ข้างนอกรถฝนมันกำลังตกหนัก แล้วถนนแถวนี้มันก็ทั้งมืดแล้วก็เปลี่ยวมาก
ลงไป
คุณลัน
ลงไปก่อนที่ฉันจะฆ่าเธอ
ก็ได้ค่ะ
สมน้ำหน้า เธอมันต้องโดนแบบนี้แหละ ตากฝนให้เปียกเป็นลูกหมาตกน้ำซะบ้างเป็นการลงโทษในสิ่งที่เธอคิดและทำลงไปสิ่งที่นางโดนตอนนี้มันสมควรละ นางสมควรจะได้รับบทเรียน เฮ้ย แต่ว่า ทิ้งนางไว้แบบนั้นจะดีเหรอ ข้างทางมันก็เปลี่ยวจริงๆแหละ ฝนก็ตกหนัก ไม่มีทีท่าว่าจะหยุด แล้วถ้าเกิดเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นอีกอะ นี่เราจะต้องรับผิดชอบความรู้สึกผิดบาปไปตลอดชั่วชีวิตเลยหรือไง โอ้ย ลันนาลีทำไมต้องมารู้สึกผิดอะไรตอนนี้วะเนี่ย เพื่อมนุษยธรรม ขับรถวนไปรับแล้วก็กลับไปส่งที่บ้านก็ได้ อ่ะ คุณนิดอะไรนั้นหายไปไหนแล้วอะ เราพยายามเปิดไฟกระพริบขับเลียบฟุตบาทช้าๆมาได้สักพักแล้ว ยังไม่เห็นใครเดินหรือหลบฝนอยู่ตรงไหนเลยอะ อ่ะนั่นไงเจอละ อืมเธอวิ่งเข้าไปในตู้โทรศัพท์สาธารณะ สงสัยจะไปหลบฝนในนั้น ดูเหมือน นางกำลังใช้มือถือของตัวเองโทรขอความช่วยเหลือจากใครสักคน ฮะจริงสิ คนอย่างเธอเนี่ยมันเอาตัวรอดได้อยู่ละ เอาล่ะ งั้นเราจอดรถอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ไกลขนาดนี้ไม่มีทางสังเกตเห็นรถเราหรอก อย่างน้อยแค่ฉันจอดรถอยู่ตรงนี้รอจนกว่าคนที่เธอโทรไปขอความช่วยเหลือจะมารับก็ยังดีกว่าปล่อยให้โดนใครมาฉุดไปทำร้ายเป็นบาปติดตัวฉันเปล่าๆ อ่ะ มีรถขับมาจอดเทียบฟุตบาทตรงตู้โทรศัพท์สาธารณะนั่นแหละ โอเค ฉันจะได้กลับบ้านอย่างสบายใจสักทีละนารี เอ๊ะ แต่รถนั่นคุ้นๆจัง ไม่นะนั่นมัน รถพี่ตู่ เฮ้ย เราต้องตาฝาดไปแล้วแน่ๆ ผู้ชายที่กำลังเปิดประตูลงมาและเอาเสื้อคลุมไปห่มให้คุณนิดอะไรนั่น ก็คือพี่ตู่ ผู้ชายที่ผู้หญิงคนนั้นกำลังวิ่งเข้าหาคือพี่ตู่ผู้ชายที่กำลังกอดประคองผู้หญิงคนนั้นไปขึ้นรถก็คือพี่ตู่ ผู้หญิงคนนั้นเพิ่งสัญญากับเราว่าจะไม่ยุ่งกับพี่ตู่แต่นี่ผ่านไปไม่ถึงสิบห้านาทีหล่อนโทรหาพี่ตู่แล้วก็เรียกให้เข้ามารับ เฮ้ย แกมันเลวร้ายมากยายนิดฉันไม่ควรนึกเห็นใจแกเลยจริงๆ พี่ตู่พี่ตู่พี่ตู่ได้ยินลันพูดไหมลันอยู่นี่พี่ตู่อย่าไปยุ่งกับผู้หญิงคนนั้นเธอไม่ได้ใส่เสื้ออย่างที่เห็นนะพี่ตู่ เอ้า รถพี่ตู่หายไปไหนอะ นี่พี่ตู่ไปกับผู้หญิงคนนั้นแล้วเหรอไม่นะไม่ไม่โอ๊ย โอ๊ยปวดหัว ปวดเหมือนหัวจะระเบิดนะไม่นะ โอ๊ยไม่นะนี่เรากำลังจะหมดสติเหรอ ไม่ โอ๊ย โอ๊ย มึนหัว จริงสิ ปฏิทิน ปฏิทิน วันนี้วันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบ เฮ้ย โล่งอกไปที เราอยากให้เหตุการณ์ที่เราไปเจอมาในอนาคตเมื่อกี้เป็นแค่ฝันร้ายจริงๆจริงสิ เมื่อคืนเรื่องคอนเสิร์ตเรากับพี่ตู่ยังงอนกันอยู่เลย ตอนนี้พี่ตุลาจะไปทำงานยังนะ ต้องรีบไปดูข้างล่างซะหน่อย โอ้ย ลุกเร็วไปมึนหัวโว้ย เอ้า แล้วนี่ใครเอาตะกร้าผ้ามาวางไว้ตรงนี้เนี่ยชนล้มระเนระนาดไปหมดแล้วโอ้ย ยิ่งรีบเหมือนยิ่งช้าบ้าจริงๆเลย ต้องเก็บผ้าใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยก่อน เอ้า แล้วนี่อะไรหล่นออกมาจากกระเป๋าเสื้อสูทของพี่ตู่เนี่ย นี่มัน เข็มกลัดเพชรรูปแมลงเต่าทองนี่นา
ไอ้เข็มกลัดเจ้าปัญหานั่นน่ะเธอคิดจริงๆเหรอมันเป็นของฉัน ก็ไอ้เข็มกลัดอันที่เธอค้นเจอในกระเป๋าเสื้อนอกของตู่เมื่อหลายเดือนก่อนไงล่ะ เธอคิดจริงๆเหรอว่ารสนิยมฉันป้าถึงขั้นจะต้องติดเข็มกลัดรูปแมลงเต่าทองฝังเพชรไปออกงาน
นี่ต้องเป็นเข็มกลัดที่เยรชาพูดถึงแน่ๆและมันก็ไม่ใช่ของเยรชา แต่เป็นของผู้หวังดีแม่ผู้ช่วยสาวคนนั้นของพี่ตู่ เราต้องเอาเข็มกลัดนี่ไปคุยกับพี่ตู่ ตัดไฟซะตั้งแต่ต้นลม
อ้าวตื่นแล้วเหรอ เมื่อคืนคอนเสิร์ตเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะ สนุก
เมื่อคืนรันกลับดึก ดื่มกาแฟสักหน่อยจะได้สดชื่นขึ้น แก้วนี้พี่ชงให้แล้ว
ขอบคุณค่ะ แต่รันไม่อยากดื่ม
งั้นพี่เอาวางไว้บนโต๊ะนี่ก็แล้วกัน พี่จะไปทำงานละ
แล้วพี่ตู่ล่ะคะ เมื่อคืนสนุกไหม
พี่ไม่ได้ดูคอนเสิร์ตด้วยนี่ จะสนุกอะไรล่ะ
ก็เรื่องเจ้าของเข็มกลัดนี่ไงคะ ใช่ของคนที่พี่ตู่พาไปงานเลี้ยงเมื่อคืนหรือเปล่า
ลัน
ไหนบอกว่าไปกับนวัด เพิ่งรู้นะคะว่านวัดติดเข็มกลัดเพชรด้วย
ฟังก่อน อย่าเพิ่งประชดพี่ ใช่ เมื่อวานพี่ไม่ได้ไปกับนวัดแค่สองคน แต่มีรุ่นน้องผู้หญิงอีกคนที่ทำงานไปด้วย
รุ่นน้องผู้หญิง ชื่อนิดนิชาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยของพี่ตู่หรือเปล่าคะ
ลันรู้ได้ยังไง
รู้ได้ไงไม่สำคัญหรอกค่ะ ที่สำคัญก็คือลันรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปมันจะแย่กว่านี้มากๆ ถ้าพี่ตู่ยังคงทำงานใกล้กับผู้หญิงคนนั้น
หมายความว่ายังไง แค่เข็มกลัดอันเดียวที่เขาทำตกไว้แล้วพี่เก็บมาน่ะเหรอ ที่ทำให้รันคิดไปได้ขนาดนั้น
มันไม่ใช่แค่เข็มกลัด โอเค คือลันไม่รู้จะอธิบายยังไงให้พี่ตู่เข้าใจอะแต่พี่ตู่ลันขอร้องนะคะ หาผู้ช่วยคนใหม่ แล้วก็ไล่เขาออกไปให้พ้นๆจากพี่ตู่ ลันไม่อยากให้พี่ตู่กับเขาทำงานด้วยกันน่ะ
ให้ตายเถอะ อย่าบอกนะว่ารันคิดว่าพี่กับนินิชามีอะไรกันจริง
ณตอนนี้มันอาจจะไม่มี แต่อนาคตมันจะมีค่ะ พี่ตู่ไม่รู้หรอกว่าอีกหน่อยผู้หญิงคนนี้เขาจะมาชอบพี่ตู่ เขาจะเป็นต้นเหตุให้เราแยกกันอยู่ เขาจะพยายามแย่งพี่ตู่ไปจากลันน่ะ
ๆ รันพอเถอะ
เฮ้ย ทำไมพี่ตู่ต้องตวาดลันด้วย
เพราะรันชักจะเป็นหนักข้อเกินไปแล้วนะสิ ทำไมถึงเก็บเอาเรื่องที่ไม่ได้เป็นอะไรเลยมาคิดประติดประต่อได้ขนาดนั้น
ก็เพราะว่าเรื่องที่พี่ตู่บอกว่าไม่เป็นเรื่อง ในอนาคตมันจะเป็นเรื่องจริงไงคะ
อนาคต อนาคตอะไร รันรู้ได้ไงว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น จะแค่คาดเดาเฉยๆแล้วเอามาระแวงเป็นตุเป็นตะแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ
รันไม่ได้คาดเดานะ คือ คือ เออ ถึงรันจะพูดอะไรไปตอนนี้พี่ตู่ก็ไม่เชื่อรันอยู่ดีอะแต่ว่าพี่ตู่ พี่ตู่ทำเพื่อรันนะ เลิกทำงานกับเขาได้ไหมนะคะ
พี่ขอรับโทรศัพท์ก่อนนะรัน ครับ อ๋อ วันนี้ผมคงเข้าสายหน่อย ตอนนี้เลยเหรอ คุยได้ สั้นๆ
พี่ตู่ เฮ้ย เดี๋ยว พี่ตู่จะไปไหนอะคะ คุยตรงนี้ก็ได้ รันอยากรู้ว่าพี่ตู่คุยกับใครอะ งั้น ขอโทรศัพท์รันนะ นั่นใครพูดอะ
รัน อย่าทำแบบนี้ เอามือถือพี่คืนมา เอาแล้ววางสายโทรศัพท์พี่ทำไม
แหม เสียงหวานมากเลยนะคะ ถามชื่อไปก็ตอบซะด้วยว่าชื่อนิดนิชา
ทำไมทำแบบนี้ ทำเป็นเด็กๆไปได้ มีเหตุผลหน่อยเถอะ เขาโทรมาเรื่องงาน เอาโทรศัพท์พี่มานี่ พี่จะโทรกลับไป
ถ้าพี่ตู่จะคุยกับผู้หญิงคนนั้น รันไม่คืน
ลันนารี
ถ้าพี่ตู่อยากได้คืนมากนะ ก็มาเอาในแก้วกาแฟนี่ก็แล้วกัน
ลัน ยา
เฮ้ย ตอนนี้มือถือพี่ตู่กำลังดื่มกาแฟ ท่าทางมันจะใช้งานไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
ทำเกินไปหรือเปล่า
ถ้าพี่ตู่รู้เห็นทุกอย่างเหมือนที่รันรู้ พี่ตู่จะเข้าใจรัน
พี่ว่าวันนี้เราคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วล่ะ สงบสติอารมณ์ซะ คิดอะไรด้วยเหตุผลแล้วเย็นนี้ค่อยมาคุยกัน
พี่ตู่อย่าเดินหนีลันไปดื้อๆแบบนี้นะ นี่เวลาแบบนี้ไม่ใช่เวลาจะมาสงบสติอารมณ์นะคะลันไม่ได้ต้องการเหตุผลนะลันแค่อยากให้พี่ตู่อ่อนข้อให้ลันบ้างเข้าใจความรู้สึกของลันบ้างอะ
ลัน พี่ต้องไปทำงานนะ
ก็ได้ ถ้าไม่คุยกันให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ต้องมาคุยกันอีก ถ้าพี่ตู่ก้าวออกไปแปลว่าพี่ตู่เลือกผู้หญิงคนนั้นมากกว่าลัน และเย็นนี้กลับมาพี่ตู่ก็จะไม่เจอลันอีกลันจะไปจากที่นี่
มีเหตุผลกว่านี้เราค่อยคุยกัน
พี่ตู่ ถ้าไม่กลับมาคุยให้รู้เรื่อง เราก็เลิกกันไปเลย
ทะเลาะอะไรกันตั้งแต่เช้าฮะ กลับไปคุยให้รู้เรื่องก่อนไหมตู่
คนไม่มีเหตุผลคุยยังไงก็ไม่รู้เรื่องหรอกครับ ผมไปละ ฝากดูด้วยนะครับพ่อ
พี่ตู่อย่าไปนะคะพี่ตู่
หนูลัน เราน่ะเป็นเมียไม่ทำหน้าที่ก็ไม่เป็นไรแต่อย่าช่างคิดช่างกังวลหาเรื่องปวดหัวให้ในตู่มันมากนักเลย
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ลันจะไม่อยู่ให้ใครปวดหัวอีกแล้ว ลันจะกลับไปอยู่บ้านของลัน
หนูลัน เฮ้ย
โอ๊ยตายตายตายนี่มันอะไรกันฮะยายลันแกหอบกระเป๋าเสื้อผ้าพวกนี้กลับมาบ้านมันหมายความว่ายังไง โอ๊ยตายแล้วลูกฉัน คนหนึ่งผัวก็หายหัวไปจากบ้านตั้งหลายวันแล้วยังไม่มีวี่แววจะกลับมาหาเมียเลยส่วนอีกคนหนึ่งวันดีคืนดีก็หอบเสื้อผ้าหนีผัวกลับมาบ้านแม่ตัวเองซะอย่างนั้น เออให้มันได้อย่างนี้สิลูกฉันเลิกกับผัวหมดทุกคนไม่เชื่อแม่กันมาเลยสักนิด
คุณแม่อย่าพูดให้หนูสะเทือนใจเลยค่ะ
ลันก็ยังไม่ได้เลิกกับพี่ตู่นะคะก็แค่ อยากพิสูจน์ใจอะไรนิดหน่อยอะ
แหม คนหนึ่งก็สะเทือนใจอีกคนหนึ่งก็อยากพิสูจน์ใจพิสูจน์อะไรไม่ทราบพูดง่ายๆทำเป็นงอนให้เขามาง้อว่างั้นเถอะ
ก็ ลันก็แค่อยากให้พี่ตู่เขารู้สึกบ้างว่าถ้าขาดลันแล้วจะเป็นยังไง ถ้าถ้าเขารักลันจริงเขาก็ต้องมาหาค่ะ
แล้วถ้าเขาไม่มาล่ะนี่ต้องเลิกกันจริงๆอย่างที่แกไปท้าเขาไว้หรอ
คุณแม่นี่อย่าพูดให้ลันใจเสียสิคะ
ฉันน่ะไม่เคยสั่งสอนให้พวกแกท้าผัวยาเหยงๆแบบนี้เลยนะมันเป็นการดูหมิ่นศักดิ์ศรีเขา ถ้าในตู่เขายอมหย่าขึ้นมาจริงๆนะแกไม่ต้องมานั่งน้ำตาเช็ดหัวเข่าอย่างที่เยลดามันเป็นอยู่นี่เรียงไง
คุณแม่
หอสิ่งที่ถูกในสายตาของแม่ก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องนอนกอดทะเบียนสมรสให้แน่นแล้วก็กัดฟันทนทุกอย่างที่ผู้ชายทำอย่างที่แม่เคยทนอยู่กับพ่อใช่ไหมล่ะคะถึงจะได้อยู่กันได้จนแก่เฒ่าจนตายกันไปข้างหนึ่งอะ
ก็ถ้ามันโง่ไปเจอผู้ชายเจ้าชู้เข้าให้แล้วแต่คิดอยากจะอยู่กับเขาไปจนตายมันก็ต้องทนนั่นแหละวะ
แต่พี่ตู่เขาไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้เหมือนพ่อกับพี่ชวิน โอ้โอ้ลันลันลันขอโทษนะคะพี่ระดาคือคือลันไม่ได้ตั้งใจอะ
พี่ไปเข้าครัวทำกับข้าวก่อนดีกว่า
ถ้าในตู่มันไม่ได้เจ้าชู้แล้วแกจะงอนมันตุปัดตุป่องหอบเสื้อผ้ากลับมาอยู่บ้านทำไมล่ะ
ก็ เออ คือรันพยายามจะป้องกันบางเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่พี่ตู่เขาไม่เข้าใจอ่ะ
บอกตรงๆเลยนะฉันก็ไม่เข้าใจแก
คือรันไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะ เฮ้ย เราจะอธิบายยังไงให้แม่เชื่อเรื่องหมอดูเนี่ยไหนจะเรื่องคำทำนายว่าเรากับพี่ตู่จะต้องหย่าและที่สำคัญเรื่องเหตุการณ์ในอนาคตที่พี่เจอมาอีก พูดไปแม่ก็คงจะหาว่าเราบ้า
เป็นอะไรยายลันแกบ่นอะไรของแก
คือ รันพยายามจะกำจัดผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ตัวพี่ตู่เพราะรันรู้ว่าสักวันผู้หญิงคนนั้นเขาจะมาชอบพี่ตู่ รันไม่อยากรอให้พี่ตู่เผลอไผลไปก่อนแล้วค่อยมาแก้ปัญหา คือจะรอให้ถึงเวลานั้นแล้วค่อยมาแย่งคืนเหมือนที่แม่กับพี่ระดาต้องเป็น รันคงทนไม่ได้อะ ก็ แม่เองไม่ใช่เหรอที่สอนให้รันหึงให้ระแวงเอาไว้ก่อนอย่าให้ชีวิตคู่ของรันซ้ำรอยกับพ่อกับแม่อะ
โอ้ยยายลันเรื่องชีวิตคู่มันยาก ฉันบอกตามตรงเลยนะอยู่มาจนถึงอายุปูนเนี้ยฉันก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรคือถูกคือผิดแกอย่ามาเชื่อฉันให้มันมากนักเลย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่พร่ำสอนแกกับละดาให้รู้จักระแวงมาตลอดนะมันถูกหรือเปล่า ผู้หลักผู้ใหญ่เขาสอนกันมาว่าไว้วางใจซึ่งกันและกัน <laughs> แต่ก็ไอ้คำคำนี้นั่นแหละที่แม่ไม่เคยมีตลอดช่วงชีวิตการแต่งงานกับพ่อของแก จำได้ว่าตลอดยี่สิบปีที่อยู่กับพ่อแกแม่มีความระแวงสงสัยให้ยึดมั่น แล้วไอ้หลักที่ใช้ประคองชีวิตคู่มาจนกระทั่งเขาตายจากไปก็คือความอดทน แล้วก็เป็นความอดทนของแม่ฝ่ายเดียวซะด้วย เฮ้ยยายลันเอ้ย ความไว้วางใจจะเกิดขึ้นได้มันต้องขึ้นอยู่กับทั้งสองฝ่ายไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตะบี้ตะบันไว้ใจส่วนอีกฝ่ายก็ตะบี้ตะบันนอกใจอย่างพ่อแกยังไงล่ะโอ๊ยพูดแล้วก็อารมณ์เสียฉันไปดูต้นไม้หลังบ้านให้สบายใจดีกว่า
เอาแม่
แม่เป็นอะไรอะทำไมถึงเดินคอตกไปหลังบ้านอย่างนั้นล่ะลัน
ก็เผลอพูดเรื่องพ่อขึ้นมาทีไรก็เป็นแบบนี้ทุกทีแหละ
เห็นทีบ้านเราถ้าจะมีอาถรรพ์นะสงสัยจะได้อยู่กันแบบสามแม่ไม้อะ
เฮ้ยพี่ระดาอย่าพูดแบบนี้นะรันยังไม่ได้เลิกกับพี่ตู่ซะหน่อยเดี๋ยวเขาก็มาง้อรันแล้ว
ถ้าอย่างนั้นก็เหลือพี่กับแม่ก็ได้เป็นสองแม่ไม้ก็แล้วกัน
ฮี แม่คนเดียวตั้งหากใครว่าพี่ระดาจะเป็นม่ายเล่า
อืม
เชื่อรันพี่ระดาไม่ต้องไปคิดมากควงคุณการโฉบไปโฉบมาไปเรื่อยๆเดี๋ยวนายชวินรู้เมื่อไหร่เขาก็หึงลมออกหูรีบแจ้นกลับมาขอคืนดีกับพี่ระดาเองแหละ
ลัน ลันคิดว่าแผนที่พี่ทำอยู่จะได้ผลเหรอ
ได้ผลชัวร์ฟันธงพี่ระดาเชื่อรันนะทำไปอย่างที่ทำอยู่แล้วอนาคตมันก็จะเป็นอย่างที่รันพูด
แล้วของเธอล่ะยายลันอนาคตของเธอกับคุณตุลาเธอจะทำกับมันยังไง
อนาคตของรันน่ะเหรอ ถ้าไม่อยากให้อนาคตของตัวเองเป็นอย่างที่ไปเห็นมา หลันก็ต้องเปลี่ยนมันค่ะ หลันจะต้องกำจัดนิดนิชาออกไปจากชีวิตพี่ตู่แล้วก็ทำให้พี่ตู่รู้สึกถึงความสำคัญของลันให้มากขึ้น พิรดาพิรดาว่าป่าเนี้ย เขาจะรู้หรือยังคะว่าลันเก็บข้าวของออกมาจากบ้านแล้ว ป่านี้เขาจะร้อนกระวนกระวาย คิดถึงลันบ้างไหมอะ
โธ่ ยายลัน
พ่อครับพ่อ เสื้อผ้าลันหายไปลันได้บอกหรือเปล่าว่าเขาจะไปไหน
<coughs> พ่อหิวน้ำขอกินน้ำก่อน
พ่อครับ ลันไปไหนพ่อรู้หรือเปล่า
พ่อก็ไม่รู้ว่าเห็นหิ้วกระเป๋าออกไปหลังแกไปทำงานแป๊บเดียว
แต่ผมฝากพ่อดูเขาเมื่อเช้า
อ่ะแกฝากให้ดูฉันก็ดูให้แล้วไง ดูตั้งแต่เดินหิ้วกระเป๋าลงมาแล้วก็ขับรถออกไปเลยล่ะ ยังบอกด้วยซ้ำว่าให้ขับรถดีๆ แกบอกฉันดูเฉยๆไม่ได้บอกนี่ว่าจะให้จับเมียแกขังล็อกไว้ในห้อง หรือจะให้เค้นถามจนสารภาพว่าจะหนีไปไหน
แล้ว เขาไม่ได้ฝากบอกอะไรไว้กับพ่อเลยเหรอครับ
<laughs> เปล่า ไม่ได้บอกพ่อนะ แต่น่าจะบอกไอ้ตัวนู้นไว้
เจ้าหมาปักกี้เนี่ยนะ
นั่นไง จดหมายซองเบอร์เทิมผูกติดไว้กับปลอกคอมันนั่นไงแกไปหยิบมาอ่านสิแล้วบอกฉันด้วยว่าเมียแกไปไหน
เอาจดหมายมานี่ปักกี้
อ่านแล้วเป็นไง ตกลงเมียแกไปไหน
ไปบ้านแม่เขาครับ
รู้แล้วก็ไปรับกลับมาซะสิ
ไม่ล่ะครับพ่อ ถ้าเล่นไม้นี้แล้วผมต้องไปง้อกลับมาทุกครั้ง อีกหน่อยไม่วุ่นแย่หรอครับเหตุผลถูกผิดไม่ต้องมีกันพอดี
นั่นสิ มีเมียอย่างเมียแกเนี่ยน่าปวดหัวดินะฮะ ชีวิตแต่งงานมันก็แบบนี้รักจะหาห่วงมาผูกคอเวลาปมมันพันกันก็ยุ่งเหยิงก็ต้องเรียนแก้กันเอาเองแล้วนะไอ้ลูกชาย
ลานโทรศัพท์จากคุณตุลาจ้า
เฮ้ย
แหม ไหนบอกว่าไม่ได้รอทำไมถึงได้วิ่งอย่างกับหอกขนาดนั้นล่ะ
เบาๆสิคะพี่ระดาเดี๋ยวพี่ตู่ก็รู้ทันหมด
ไม่ใช่ว่าพอได้ยินเสียงสุดที่รักแล้วก็จะอ่อนระทวยรีบหอบกระเป๋ากลับบ้านคืนนี้เลยนะ พี่ไปล่ะคุยตามสบายจ้า
ฮัลโหล
จะกลับบ้านหรือยัง พอดีปักกี้มันทำท่าไม่ค่อยสบาย พี่เลยจะพาไปคลินิก เดี๋ยวจะได้เลยไปรับมันด้วย
อะไรนะคะ เอาปักกี้ไปคลินิกแล้วก็จะเลยมารับลัน โอ้โห นี่ลันอุตส่าห์หอบเสื้อผ้าออกมาจากบ้านหนีหายไปทั้งวันพี่ตู่จะมาเล่นง่ายๆแบบนี้เองนะเหรอคะ ถ้าจะบังเอิญผ่านมาแล้วก็ งั้นไม่ต้องมารับก็ได้ค่ะยังไม่อยากกลับ
ทำไมถึงต้องทำตัวเป็นเด็กๆ โกรธก็หนีออกจากบ้าน มีอะไรก็กลับมาคุยกันที่นี่
แล้วเมื่อเช้าใครเป็นฝ่ายเดินหนีไม่ยอมคุยให้รู้เรื่องก่อนล่ะ
ก็พี่ต้องไปทำงาน
ไปทำงานหรือว่าไปหาใครที่ออฟฟิศกันแน่คะ
ลัน
พี่ตู่
ถ้างั้นจะเอายังไง ตกลงจะอยู่ที่นั่นใช่ไหม
โอ้โห นี่ถ้าพี่ตู่จะทำเสียงรำคาญลันขนาดนี้แล้วก็ ใช่ค่ะ ลันจะอยู่ที่นี่พี่ตู่จะได้ไม่ต้องรำคาญ
ถ้าลันไม่มีเหตุผลแบบนี้ พี่ก็ไม่ง้อหรอกนะ
เฮ้ย ใช่สิ ลันมันไม่มีเหตุผลลันเป็นเด็กไม่รู้จักโตชอบทำให้พี่ตู่กลุ้มใจปวดหัวทำหน้าที่ภรรยาบกพร่องล้มเหลวตื่นก็สายทำกับข้าวก็ไม่เป็นเป็นแม่ที่ดีก็คงไม่ได้อย่างที่พ่อพี่ตู่ชอบว่าลันนั่นแหละพี่ตู่รู้ทั้งหมดนี่แล้วมาแต่งงานกับลันทำไมเรา
เอาประชดเข้าไป
อ๋อใช่ลันขี้ประชดด้วย ขอบคุณนะคะที่เตือนลันรู้หรอกค่ะว่าทำให้พี่ตู่เบื่อถ้างั้นก็น่าจะปล่อยให้ลันอยู่ที่นี่ตลอดไปซะเลยจะโทรมาทำไม อ้าว บอกมาสิคะว่าจะโทรมาทำไมเล่า บอกให้ลันกลับบ้านทำไม
โทรมาก็หวังว่าจะคุยกันด้วยเหตุผล แต่ถ้ารันจะใช้อารมณ์เอาแต่ประชดแบบนี้พี่ก็จะวางสายละ
อ้าวอยากวางก็วางไปเลยไม่ได้ขอให้โทรมาง้อซะหน่อย
ถ้าไม่อยากให้ง้อก็ไม่ควรทิ้งจดหมายไว้ให้ตามตัวเจอหรอกนะ
คนใจร้าย หลันไม่น่ามาแต่งงานกับพี่ตู่เลย คนอะไรเอะอะก็อ้างแต่เหตุผลเหตุผลเหตุผล ไม่รู้จักความรักเอาซะเลย
พี่น่ะเหรอไม่รู้จักความรัก
คำว่ารักน่ะพี่ตู่คงสะกดไม่เป็นด้วยซ้ำถึงได้ไม่เคยพูดมันออกมาเลยสักครั้ง ลันรู้อยู่แล้วค่ะว่าตลอดมาเนี่ยลันตั้งหากที่รักพี่ตู่อยู่ฝ่ายเดียวก็ลันเป็นฝ่ายขอพี่ตู่แต่งงานเพราะอย่างเงี้ยชีวิตคู่ของเรามันถึงเรื่อยเฉื่อยแฉะไม่โรแมนติกเลยสักนิด เพราะงี้ใช่ไหมคะพักหลังเข้าโรงหนังด้วยกันพี่ตู่ก็เอาแต่หลับกินข้าวก็ไม่พ้นร้านบาร์บีคิวสิ้นคิดนั่นช่วยไม่ได้ก็ลันมันน่าเบื่อน่าเซ็งแล้วก็โง่ด้วยเป็นที่ปรึกษาเรื่องงานให้พี่ตู่ก็ไม่ได้เวลาจะพาไปออกงานมันก็เลยขายหน้าไงสู้พาผู้ช่วยคนใหม่ไปก็ไม่ได้ ทั้งหมดเนี่ยลันพูดถูกไหมคะ
เพิ่งจะรู้ ว่าที่แท้รันก็คิดแบบนั้น ถ้างั้นรันก็ไม่น่ามาแต่งงานกับพี่จริงๆด้วย
ใช่ค่ะ รู้เงี้ยรันไปแต่งงานกับพี่ภาวิทย์ดีกว่าพี่ตู่ไม่รู้หรอกว่าเขาเคยชอบรันมาก่อนแล้วเราก็เกือบจะเป็นแฟนกันแล้วด้วยถ้าพี่วิทย์กลับมาจากเมืองนอกเร็วกว่านี้นะรันอาจจะไม่ขอพี่ตู่แต่งงานก็ได้
พี่วางสายแล้วนะ
พี่ตู่พี่ตู่ คนบ้า บ้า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  คนไม่มีหัวใจ คำตอบที่รันอยากฟังอ่ะก็คือพี่ตู่รักรันถึงได้มาตามรันกลับบ้าน พูดแค่นี้รันก็รีบแจ้นหอบผ้าหอบผ่อนกลับบ้านถ้าไม่ทันละ มันยากนักหรือไงที่จะวางเหตุผลถูกผิดไว้ก่อนต่อให้ไม่พูดคำว่ารักแค่พูดว่ากลับบ้านเถอะนะพี่คิดถึง รันก็พร้อมจะยอมทุกอย่างแล้ว ก็ได้ จะเอาอย่างนี้ใช่ไหมพี่ตู่ พี่วิทย์พรุ่งนี้ว่างไหมคะ รันจะไปหา รันเบื่อ รันอยากไปเที่ยวกับพี่วิทย์อะค่ะ
ติดตามเรื่องราวความรักและการเข้าใจความรักไปกับเขาและเธอใน สามร้อยหกสิบห้า วันแห่งรัก ผลงานสุดประทับใจจากร่มแก้ว ผลิตโดย The Family สนับสนุนโดย สสส.